กาลเวลาเป็นเครื่องมือที่วิเศษสุดสำหรับการแสวงหา เพราะมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปรไปเรื่อยๆ ช้าช้าวินาทีต่อวินาทีชั่วโมงต่อชั่วโมงวันต่อวันเดือนต่อเดือนและปีต่อปีอย่างไม่มีวันสุดสิ้น ซึ่งก็เป็นไปตามวัฏจักรหรือธรรมชาติของมันการขับเคลื่อนไปของกาลเวลาจึงเสมือนการทำหน้าที่ ที่มันจะต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง โดยไม่รู้สึกอิดโรยเหนื่อยล้าหรือสิ้นแรง การผลัดเปลี่ยนและผันแปรไปของกาลเวลาทำให้ดิฉันได้พบได้รู้ได้เห็นได้เจอเจอและ ได้เรียนรู้อะไรมากมายท่ามกลางการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง แม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ สิ่งที่ดิฉันได้พบได้เห็นได้เจอเจอตลอดช่วงวันเวลาของการผันเปลี่ยน ล้วนเป็นบรมครูที่บ่มเพาะให้ ดิฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจชีวิตเข้าใจธรรมชาติเข้าใจหลักคิดและหลักคุณธรรมอีกมากมาย และในบางเรื่องราวได้ไขปมปริศนาและผสมผสานกันได้อย่างลงตัวซึ่งในต่อมาได้ก่อเกิดปัญญา ซึ่งเป็นอาวุธหรือรากแก้วอันสำคัญที่จะนำพาดิฉันก้าวเดินอย่างอิสระและไม่ประมาทในอนาคตต่อต่อไป ความงดงามของสิ่งที่พบเจอเหล่านั้นไม่เพียงแต่ทำให้ดิฉันได้พบกับความสุขความเบิกบานใจ แต่ทว่ามันยังเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้ดิฉันได้ส่งต่อเมล็ดพันธุ์ความสุขนี้ต่อสังคม ประเทศชาติและแผ่นดินเกิดนี้ต่อไป ด้วยความเคารพรักห่วงใยและปรารถนาดีจาก OrnJira ผาดเกิดผู้ที่เป็นเสี้ยวหนึ่งของกาลเวลา สวัสดีค่ะ